โอ้ยคอนโดร้าวอยากจะย้ายออกแล้ว แต่ทำสัญญาไปแล้วสิ เงินประกันจะได้คืนไหมยกเลิกสัญญาได้หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เดี๋ยวนี้น้ำจะมาเล่าให้คุณฟังค่ะว่ากรณีไหนบ้างที่คุณเนี่ยสามารถที่จะยกเลิกสัญญาขอเงินประกันคืนได้ โดยอ้างอิงตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของประเทศเรานะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ กรณีแรกค่ะเขาเรียกความเสียหายที่ไม่กระทบในการอยู่อาศัยมากนักนะคะ คือไม่กระทบโครงสร้างอย่างเช่นฝ้าเพดานอาจจะถล่มลงมารอยร้าวเล็กน้อย น้ำไฟใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะคะ คุณจะต้องแจ้งให้เจ้าของห้องมาซ่อมก่อนนะคะ แต่ถ้าเจ้าของห้องเนี่ยไม่มาซ่อมในเวลาที่กำหนด แบบนี้คุณถึงจะสามารถยกเลิกสัญญาได้ค่ะ แต่ว่าถ้ากรณีที่เรียกว่าเสียหายหนัก ซ่อมไม่ได้แล้วก็อาคารดูไม่ปลอดภัยแล้ว อันนี้ค่ะคุณสามารถบอกเลิกสัญญาได้ทันทีนะคะ แล้วถ้าก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เจ้าของห้องก็ดูเหมือนจะมาซ่อมให้อะไรพวกนี้นะคะ แต่อยากเลิกสัญญาแล้วล่ะ <laughs> ทำยังไงดีนะคะ ในกรณีนี้ค่ะ คุณจะต้องสืบค่ะว่าเจ้าของห้องเนี่ยเขามีห้องให้เช่าเกินห้าห้องไหมนะคะ ถ้าเขาเกินห้าห้องอันนี้จะเข้าสู่กฎหมายควบคุมสัญญาเช่าค่ะ ก็คือเราเนี่ยถ้าอยู่มาเกินครึ่งหนึ่งของสัญญาแล้วนะคะ ให้แจ้งล่วงหน้า สามสิบ วันมีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้ค่ะ ก่อนออกจากห้องอย่าลืมเช็คสิทธิ์ตัวเองก่อนนะ จะได้ไม่เสียเงินเปล่า และถ้าคุณชอบความรู้นี้ค่ะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ติดตามกันไว้และแชร์ออกไปเพื่อให้เพื่อนคุณดูด้วยนะคะ